สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เวลา สิบสองนาฬิกานะครับภายหลังที่ มีการเข้าแสดงตัวต่อศาลของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยปปชนั้นได้มีการนัดตนมาเพื่อยื่นฟ้องกรณีอนุมัติเปลี่ยนแปลงวิธีจัดซื้อจัดจ้างโครงการสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งพร้อมจำเลยรวม หก คน โดยปปชนำเอกสารนำคำร้องมายื่นฟ้องทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กับอีกสองหน้าซึ่งเป็นเอกสารที่ตนเคยชี้แจงกับปปชและอัยการครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดไม่มีประเด็นที่แปลกไปกว่าเดิมตนจะนำประเด็นที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องและไม่รับดำเนินคดีมาโต้แย้งรวมทั้งจะนำพยานเอกสารประมาณสองร้อยหน้ามาเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลส่วนพยานบุคคลยังไม่ได้กำหนดนะครับ คุณสุเทพก็บอกว่าตนเชื่อว่าการสั่งการลงนามจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวทำตามระเบียบกฎหมายทุกประการอย่างไรก็ตามศาลได้นัดพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อสอบคำให้การในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนวนคดีวันนี้ปปชยื่นเฉพาะสำนวนจัดซื้อจัดจ้างโรงพักอย่างเดียวไม่มีเรื่องแฟลตตำรวจ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคดีนี้อัยการสูงสุดสั่งไม่รับดำเนินคดีแต่ปปชกลับฟ้องเองหากชนะคดีจะฟ้องกลับหรือไม่คุณสุเทพก็บอกว่าตอนนี้ขอต่อสู้คดีก่อนเพราะถูกกล่าวหามาสิบปีแล้วทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมาก ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าสำหรับรายละเอียดจำเลยและก็ข้อหาที่ปปชฟ้องในวันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณจำเลยที่หนึ่งและทางด้าน พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐจำเลยที่สองถูกฟ้องข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดพลตำรวจตรีสัจจะคดหิรันจำเลยที่สามและพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณจำเลยที่สี่ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ดและยังถูกฟ้องในความผิดฐานฮั้วประมูลตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐส่วนบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดจำเลยที่ห้าและนายวิษณุวิเศษสิงห์จำเลยที่หกถูกฟ้องข้อหา ให้การสนับสนุนกระทำความผิดภายหลังปปชยื่นฟ้องจำเลยทั้งหมดก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวโดยศาลนั้นเนี่ยครับตีราคาประกันคนละหนึ่งล้านบาทกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่ว่าได้รับอนุญาตจากศาลนี่แหละครับก็เป็นอันว่าวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมกับพวกอีกหกคนนั้นเนี่ยครับก็ได้รับการประกันตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีเงื่อนไขก็คือว่าห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่ว่าศาลนั้นได้ อนุญาตนะครับมีการนัด ขออภัยมีการนัดสอบคำให้การครั้งแรกเนี่ยวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรื่องของการ จัดจ้างสร้างโรงพัก สามร้อยเก้าสิบหก แห่งก็ดูกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ยจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้อัยการมีการสั่งไม่ฟ้องแต่ว่าปปชนั้นดำเนินการในการฟ้องเองก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็อย่างที่คุณสุเทพบอกนะว่าตอนนี้เกิดความเสื่อมเสียกับตนเองมากว่าสิบปีแล้วถ้าชนะคดีนี้ต้องตามต่อว่าคุณสุเทพนั้นจะมีการฟ้องกลับทางด้านปปชด้วยหรือไม่ครับ